ครับทุกคน ผมนั่งอยู่ดีๆ มีไฟอะไรไม่รู้นะทุกคน อยู่นู่นเลยนะ ไม่รู้ว่า แต่ผมดูเหมือนเป็นไฟฉายนะครับทุกคน ทุกคนเห็นไหมนู่นน่ะ แต่ผมว่ายังไงก็เป็นไฟฉายนะครับ อ่ะ ไปไหนแล้ววะ มิกกี้น่าจะอยู่จุดนี้นะครับทุกคน ต้นไม้ใหญ่อยู่เนี่ยนะ สวัสดีครับ ขอสวัสดีพี่ FC ทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ผมเนี่ยได้กลับมานอนยาต้นมะเดื่อผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งผมมาในวันนี้ก็ตั้งใจจะมาเยี่ยมดูบ้านต้นมะเดื่อของผมนะครับ หลังจากที่ฝนเนี่ยได้ตกมันหลายวันนะครับ ก็รู้สึกว่าสภาพบ้านต้นมะเดื่อก็ยังโอเคอยู่นะครับผม นี่แล้วก็มีไม้เนี่ยหล่นลงมาทิ่มใบกระเพาะผมร่วงเลยนะครับ นี่ก็ตามสภาพนะครับทุกคน ใบกระเพาะเนี่ยผมรู้สึกว่าผุค่อนข้างที่จะวายนะครับ เพราะว่าข้างบนเนี่ยมันปกคลุมด้วยพวกเถาวัลย์พวกใบไม้นะครับ ก็เลยทำให้เด็กเนี่ยส่องลงมาไม่ค่อยถึงก็เลยทำให้ใบกระเพาะผุง่ายนะครับเนาะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมายาบ้าต้นมะเดื่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนเอาโอเคเดี๋ยวผมจะก่อฟืนก่อไฟไล่ยุงดีกว่านะครับผมแล้วตอนนี้ผมเนี่ยได้ก่อไฟไว้หนึ่งกองนะครับนะไล่ไอตัวดำๆพวกนั้นควันยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ แต่ว่าตอนไอตัวดำๆพวกนั้นมันก็จะไปด้วย ผมก็จะไปด้วยนะครับเนาะนอกจากหายใจไม่ค่อยออกนะครับเนาะควันเนี่ยสักพักหนึ่งก็ควรจะหายนะครับ ทุกคนแล้วประโยชน์จากไฟเนี่ยมากมายมหาศาลเหลือเกินนะมนุษย์เราเนี่ยอยู่ได้ด้วยไฟจริงๆไฟลมนะครับเนาะใช่หรือเปล่าไม่รู้เนี่ยผมก็พูดเผื่อไว้ก่อนเนาะเพราะว่าการประกอบอาหารการกินเนี่ยเราต้องใช้ไฟเนาะเพราะฉะนั้นผมเนี่ยได้ก่อไฟไว้แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาทำอาหารกับข้าวกินจะดีกว่าผมคิดว่านะครับเนาะใช่หรือเปล่าไม่รู้ก็น่าจะใช่แหละถ้าผมไม่ทำก็ไม่มีกินนะครับเนาะเอาโอเคเดี๋ยวเรามาทำกับข้าวกินกันดีกว่าทุกคน ผมเนี่ยคิดว่า ในป่าเนี่ยเป็นบ้านของผมหลังที่สองแล้วนะครับทุกคนเนาะ ถ้า เราอยู่คนเดียวน่าจะเหมาะ ถ้าเราอยู่คนเดียวเนี่ย เรา เป็นฤาษีเลยฤาษีในป่าเลยจะดีกว่านะผมคิดว่า เพราะว่า เกิด 50% เนี่ยใช้ชีวิตอยู่กับป่าอย่างเดียวเลยนะครับ ที่ผมพูดอย่างนี้ก็ต้องมีเหตุมีผลนะ ไม่ใช่ผมพูด เล่นๆพูดพลอยๆนะครับ แล้วตอนนี้ ผมเนี่ยจะแกนใบกระเจี๊ยบนะครับทุกคน กินข้าวครับทุกคน กินข้าวเนี่ยภาษากะเหรี่ยงเราเรียกว่าออมีนะครับออมี ออมีตะโกคือมากินข้าวด้วยกันนะครับ นี่ก็เป็นภาษาชนเผ่ากะเหรี่ยงนะครับทุกคน ภาษาชนเผ่ากะเหรี่ยงเนี่ยง่ายนะครับทุกคนพูดง่ายมาก โอ้โหแต่ภาษาไทยเนี่ยยากโคตรยากอะทุกคน มันมีคำพูดที่ใกล้เคียงกันเยอะเกินนะ อาหารทะเลก็ โอเคนะครับทุกคน ถือว่าโอเคเลยแหละ นานๆเราจะมีโอกาสตกปลาทะเลสักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วมะเขือนะครับทุกคน ดีมาก นี่ปลาทูที่ผมไปตกได้มานะครับทุกคน ผมว่าเราเอาไว้อย่างนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าจานเรามันเล็กนะครับ อ้าว แล้วตอนนี้ผมเนี่ยได้กินข้าวเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับทุกคน เนาะแล้วก็ก่อไฟเนี่ยผมไม่กล้าให้มันดับนะครับเพราะว่าตัวดำๆนั้นเดี๋ยวมันจะกลับมานะถ้าไฟดับเนี่ย ผมจะต้องให้ มาติดไว้ตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวผมก็จะผูกเปลนอนดีกว่าเพราะว่าเปลเนี่ยมันมีมุ้มด้วยนะครับก็จะช่วยได้ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเราหลับไปแล้วมันก็ดีทุกคนถ้าเราหลับไปแล้วยุงไม่กัดตัวดำพวกนั้นก็ไม่กัดนะครับ แต่ถ้ามันกัดเยอะๆมันก็ถือว่ากัดเหมือนกันนะ แต่ถ้ามันกัดตัวสองตัวเนี่ยมันไม่กัด เพราะว่ามันเราไม่รู้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับในตอนที่เราหลับเนี่ย แต่บางทีก็รู้นะทุกคนถ้ามันเยอะเกินอ่ะ โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเรามาพุเปกันดีกว่า และแล้วตอนนี้ก็มืดสลัวสลัวแล้วนะครับทุกคนท้องฟ้าเนี่ยเรายังพอมองเห็นอยู่นะครับทุกคน แต่ว่าข้างล่างเนี่ยมองไม่เห็นแล้วนะครับ นะ นี่เลย ก็บรรยากาศตอนใกล้จะมืดก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่ พอเวลาที่เราอยู่ในป่านะครับทุกคนต่อใกล้จะมืดอย่างนี้นะครับ เราไม่ควรที่จะออกไปไหนเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเรามองไม่ค่อยเห็นนะ แล้วก็เวลาเราส่องไฟไฟมันก็ไม่ค่อยชัดนะครับทุกคนซึ่งคนเมื่อก่อนเนี่ยเขาถือมากๆนะครับ แต่ว่าถือเรื่องอะไรผมไม่รู้แต่ผมคิดได้แค่ว่า มันจะเป็นเพราะว่าการมองนิสัยการมองที่ไม่ค่อยดีนะครับเนาะมันซึ่งมันจะเป็นอันตรายกับตัวเราเพราะว่าพวกสัตว์มีพิษ สัตว์ พวกนี้มันจะหากินในเวลากลางคืนนะครับพวกไอ้ ตะขาบพวกนี้นะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ มีเสียงนก เขาเรียกนกอะไรทุกคนนั่นนะนกขแมนเหรอ เข้ามาบริเวณใกล้ๆห้างนะครับทุกคน ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยไม่ใช่อาณาเขตเขาแน่นอนเพราะว่าจากที่ผมเคยมานอนผมไม่เคยได้ยินมาร้องเลยนะครับ นั่นแหละทุกคนได้ยินไหม โอเคนะครับทุกคน ครับทุกคนผมนั่งอยู่ดีๆมีไฟอะไรไม่รู้นะทุกคน อยู่นู่นเลยนะ ไม่รู้ว่า แต่ผมดูเหมือนเป็นไฟฉายนะครับทุกคน ทุกคนเห็นไหมนู่นนะ แต่ผมว่ายังไงก็เป็นไฟฉายนะครับ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ ผมก็ไม่เห็นมีคนนะครับทุกคน แต่ยังไงก็ผมมั่นใจว่าเป็นไฟฉายนะ ตั้งแต่ผมเจอเนี่ยมันก็อยู่กับที่อย่างนั้นเลยนะ มันไม่ขยุกขยับเลยทุกคน และเสียงนกขะแมตัวนั้นก็ร้อง มันคืออะไรวะ เดี๋ยวเราเอาไฟส่องดูนะ มันไม่มีใครเลยนะทุกคน นะ มันอยู่นั่นนะทุกคน นะ ทุกคนเห็นไหม ผมก็ไม่เห็นมีใครนะครับทุกคน แปลกมาก นะ ทุกคนเห็นไหม ยังไงผมมั่นใจว่าเป็นไฟฉายหรือเปล่า ถ้าไฟฉายมันก็ต้องมีแสงมากกว่านี้นะครับทุกคน นั่น ไฟอะไรวะ มันมีอะไรที่มันเรืองแสงอย่างนี้ได้วะ เดี๋ยวว่าเป็นพวกเห็ดไม่ใช่แน่นอนนะครับทุกคน มันก็ไม่ขยุกขยับอยู่กับที่นั่นแหละ แปลกมาก ผมว่าลงไปดูดีกว่ามั้ง มันคืออะไรวะ มันก็ไม่มีใครนะทุกคน ผมว่าผมลงไปดูดีกว่ามั้ง ส่องเห็นลงไปข้างล่างมันแต่ไม่เจออะไรนะทุกคน แปลกมากเลย มันคืออะไรวะ จะว่าไฟฉายก็ส่องไม่เจอ หรือว่ามีคนมาลืมไฟฉายวะ แปลกเว้ย แปลกมากทุกคน มันคือไฟอะไรวะ เมื่อกี้แบตหมดทุกคน เป็ดก้อนนี้ก็จะหมด มันไฟอะไรวะ ผมว่าผมจะลงไปดูดีกว่านะทุกคน ลงไปดูซิว่ามันคืออะไร แปลกมากเลย แต่ว่า ผมว่าลงไปก็คงไม่มีปัญหาแล้วทุกคน มันน่าจะเป็นไฟอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ อย่าอยู่นะ อย่าอยู่ที่เดิมนะครับทุกคน ส่องดูให้แน่ใจรอบนะ เผื่อมีคนนะครับ แต่ก็ไม่เจอใครนะ หรือว่าแอบอยู่หลังต้นไม้ใหญ่นั่นหรือเปล่า เสียงอะไรวะ โอเค ลงไปดูดีกว่า กล้องก็เสียแบตหมดอีก โอ้ โอ้ อ่ะ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย อะไรวะ มิกกี้น่าจะอยู่จุดนี้นะครับทุกคน ต้นไม้ใหญ่อยู่เนี่ยนะ ต้นไม้ใหญ่อยู่นี่ แต่ผมเห็นไฟเนี่ยอยู่โคนต้นไม้ใหญ่นะ จุดนี้แหละ ผมมั่นใจเลย เฮ้ย มันไปไหนแล้ววะ อะไรวะ แปลกเว้ย มันก็ไม่มีอะไร เออ โอเคทุกคน หาไม่เจอนะครับ โอเคนะทุกคน เดี๋ยวผมขึ้นปิดกล้องก่อนนะครับ ครับทุกคน ผมก็ไม่ได้เจออะไรนะครับทุกคน ไอ้ไฟตัวนั้นนะ มันหายไปแล้วนะทุกคน แปลกมากเลย ลงไปโคตรเหนื่อยเลยนะ โอเคนะครับทุกคน ถ้ามันไม่มีอะไรเนี่ย ผมจะไม่เปิดไฟแล้วนะครับทุกคน เพราะว่าผมดูมันพิกลพิกลยังไงก็ไม่รู้ ทีแรกผมคิดว่าไฟฉายนะ ถ้าไฟฉายเนี่ย ถ้าไม่มีคนที่ไปมันก็ไม่น่าจะมีนะ เพราะว่าตอนผมลงไปครึ่งหนึ่งเนี่ย ผมยังเห็นอยู่หรือว่ายังมีไฟสว่างอยู่ พอลงไปใกล้จะถึง ผมลงไปถึงผมหักไปมองไม่เจอเลยนะครับเนาะ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมขอปิดไฟดีกว่า ขอสวัสดีตอนเช้าทุกคนเลยนะครับเนาะ สวัสดีตอนเช้าเนี่ย ภาษากะเหรี่ยงเขาพูดว่า Ghola ghi kogade นะครับ Ghola ghi kogade นั่นคือสวัสดีตอนเช้านะครับ ก็ในเช้าวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอเก็บข้าวเก็บของแล้วก็จะลงจากห้างแล้วนะครับเนาะ พี่ๆ ท่านไหนที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอของผมก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ